สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือครูพันเสือช่องที่จะพาทุกท่านกินเที่ยวเลี้ยวไปแคมปิ้งและก็ซิ่งไปกับกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆไปกับผมสำหรับทริปนี้ครับผมพามาเที่ยวไกลนิดนึงนะครับไกลจากกรุงเทพนิดนึงก็คือพามาเที่ยวลำปางนะครับที่ผมพามาเที่ยวก็คืออุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับมีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆผมเห็นนะก็มีน้ำตกทั้งหมดหกชั้นแล้วมีอะไรอีกมีน้ำพุร้อนเดี๋ยวมาชมกันครับว่าในคลิปมีอะไรตามผมเข้ามาเลยครับ โอเคครับ ได้ปั๊มอีกที่หนึ่งแล้วอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ ครับแต่ละบ่อนะครับมีอุณหภูมินะครับที่ไม่เท่ากันแล้วก็มีเวลานะครับขึ้นอยู่กับกับอุณหภูมิด้วย
บ่อน้ำพุร้อนที่นี่มีชื่อมากนะครับ นักท่องเที่ยวน่ะนิยมนำไข่ไก่มาแช่กัน
อันนั้นขาไลฟ์สดครับจากจุดจอดรถนะครับตอนนี้เราเราจะขึ้นไปที่น้ำตกแจ้ซ้อนก่อนนะครับป้ายนะครับน้ำตกแจ้ซ้อนเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีทั้งหมดด้วยกันหกชั้นนะครับมีด้วยกันหกชั้นครับเดี๋ยวเดินไปชมความงามครับบรรยากาศตอนนี้นะครับก็ ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะครับตอนนี้นะครับก็คือจะเหมือนชื้นๆนะครับชื้นๆเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับทางลงสะดวกครับทางลงสะดวกนั่นมาแล้ว คุณครับ ข้างล่างนี้มีปลาด้วยนะครับมีปลาด้วย นะครับให้อาหารปลาได้ด้วยนี่ครับ ห้ามจับตัวปลานะครับสำหรับอาหารนี่ก็คือห่อละ
โรยละสิบบาท
อ่ากล้วยละสิบบาทนะครับซื้อหน้างานเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าซื้อตอนเดินเข้ามาเลยนะครับ
ทำน้ำอาหารเครื่องดื่ม
ครับกฎระเบียบตรงนี้ก็คือห้ามนำน้ำอาหารเครื่องดื่มเข้ามานะครับเพราะว่าการที่นำอาหารเข้ามาเนี่ยมันลงไปในน้ำตกเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยครับมันอาจจะทำให้เสียได้นะครับ จะมีปลาเต็มไปหมดเลยครับเขาเรียกว่าปลาพวงหินนะครับจะอยู่กันเป็นฝูงพวกนี้จะอยู่กันเป็นฝูงนะครับจะอยู่กันประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัวเลยครับปลาพวงหินนะครับ นี่น้ำตกชั้นแรก เนี่ยตอนนี้เป็นทางขึ้นที่จะขึ้นไปชั้นสองนะครับความงามชั้นแรกนี่ก็สวยอยู่แล้วนะครับไปดูชั้นสองครับน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับที่ลำปางนะผมบอกเลยสวยครับ ถ้ามีเวลานะครับหลังจากหมดโควิดแล้วหลังจากนี้ไปอะผมว่ามาเที่ยวดีกว่าครับสวยงามมากนะครับผมมองแล้วนะถ้าอายุเยอะนะครับอายุเยอะหรือว่าคนคนที่เข่าไม่ค่อยดีนะครับชั้นแรกก็พอแล้วครับชั้นสองก็จะเป็นประมาณนี้ครับบันไดจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆครับออกกำลังกายก็ดีครับนะครับก็จะชันไปอย่างเงี้ยครับ สลับกับตรงพื้นเนี่ยจะเป็นตะไคร่นะครับตะไคร่แต่ถามว่าตอนนี้ลื่นไหมไม่ลื่นนะครับโอ้นี่ครับชั้นที่สาม ตาดรุ้งครับ โอ้ สวยงาม เย็นเลยนะครับละอองขึ้นมาตอนนี้ผมเย็นมากเลยอะหลายท่านบอกว่าเที่ยวไม่ไหวทำอย่างไรดีผมแนะนำเลยครับเปิดช่อง YouTube เลยครับเสือครูวันเสือครับเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวนะครับไม่ว่าเข่าไม่ดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวเองนะครับตรงนี้ครับ สวยงามแล้วแต่ละชั้นเขาก็จะมีป้ายนะครับแจ้งว่าห้ามลงเล่นน้ำนะครับเชื่อหน่อยนะครับเพราะว่าผมดูแล้วน้ำแรงแล้วคราวนี้น้ำตกที่ลงมาชันๆทั้งนั้นเลยนะครับมีความแรงมากนะครับถ้าเกิดจะเล่นนะครับให้ไปลงไปเล่นชั้นล่างครับชั้นล่างเล่นน้ำได้นะครับมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะครับชั้นที่หกมีชื่อว่าตาดครกครับนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับห้ามเล่นน้ำชันมากครับ กว่าจะเดินมาแต่ละแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะชันตลอดเลยนะครับน้ำจะแรงมากนะครับบอกแล้วครับถ้าจะเล่นน้ำชั้นล่างเลยครับชั้นที่หนึ่งเลยนะครับเล่นน้ำได้ห้ามจับตัวปลาครับ นะครับถ้าเกิดว่าเดินไม่ไหวจริงๆอย่างที่แจ้งครับเปิดช่อง YouTube เสือคูณเป็นเสือครับจะลงคลิปประจำนะครับ
หลังจากที่ผมพาทุกท่านนะครับเที่ยวน้ำตกแจ้ซ้อนจนชุ่มฉ่ำแล้วก่อนจะกลับนะครับผมจะพาทุกท่านไปไหว้หลวงพ่อเกษมเขมโก
ครับเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อเกษมก่อนนะครับ อ่า
นี่วันจันทร์
ครับวันจันทร์เขาก็จะบอกวันจันทร์ธูปต้นเดียว
ดอกเดียวไม่ใช่
ดอกเดียว
เทียนหนึ่งต้น
เดี๋ยวไหว้ มาถึงที่นี่นะครับ วัดอะไรนะ
สถานปฏิบัติ
เสน่ห์ของลำปางอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือรถม้านะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสนะครับลองมานั่งดูครับรถม้านะครับมันจะมีรถม้ารอบเมืองด้วยนะครับ พี่ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวถามเรื่องราคารถม้าหน่อยครับพี่
อ่าราคารถมามีสามราคาครับอ่าถ้ารอบเล็กเนี่ยราคาสองร้อยบาทใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีครับ
ครับผม
อ่า อ่าถ้าสามร้อยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับผม
อ่าชั่วโมงละนะแต่ถ้าชั่วโมงที่สองก็แปดร้อย
ครับผม
อะไรเงี้ยมันคือไม่เกี่ยวกัน
โอเคครับ
ทริปแรกก็คือชั่วโมง
ครับพี่มีอะไรจะเชิญชวนไหมครับ
อ่าเชิญมาเที่ยวลำปางครับช่วงนี้คนเยอะ
ครับผม
<laughs> มาลำปางต้องนั่งรถม้านะครับอืมเออสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่ พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่ปานครับปานรถม้าเออ
พี่ปานนะครับพี่ปานนะครับอยู่
อยู่ประจำที่สุสานไตรลักษณ์ครับสำนักปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ
โอเคนะ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปพาไปเที่ยวน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับถ้าชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วมาชมกันครับว่าทริปหน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะครับ